สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเซลต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับวันนี้นะครับลูกค้ามาจากจังหวัด มุกดาหารนะครับมาเลือกรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ นี้นะครับเซลต้น รับลูกค้านะครับนี่ครับก็พามาทดลองขับนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับที่ ลานนะครับรถมือสองนะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับนี่ครับทดลองขับนะครับ ลูกค้าก็นะครับ ลองระบบ เครื่องยนต์นะครับผมนี่ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจมาลองรถไถนะครับก็โทรแจ้งนะครับหรือนะครับสอบถามเซลต้นทางเฟซไลน์นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด สอง ได้เลยนะครับผมนี่ครับเซลต้น จะเลือกรถ แอล ห้าสิบ นะครับ แอล สี่สิบ นะครับ รุ่น L รุ่น M นะครับสนใจรุ่นอะไรนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าเกิด นะครับ รถไถรถขุดรถเกี่ยวนะครับลูกค้าก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เซลล์ต้นยินดีให้บริการนะครับผมนี่ครับ รถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสวยๆจำๆนะครับปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับหลังจากลูกค้าจองแล้วนะครับนี่ นะครับลูกค้าก็ทดลองขับนะครับทดลองใช้งานนะครับนี่ครับยังเหลืออีก หลายคันนะครับไม่รอลูกค้ามาเลือกนะครับผมนี่ครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ รุ่น แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ รุ่น B นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ